ถ้าเราเนี่ยนะคุณหมอก่อนมีเซ็กส์เนี่ยค่ะใช้สเปรย์นะคะฉีดที่หัวน้องชายเพื่อ ไม่ให้หลั่งเร็วเนี่ยค่ะเขาถามว่าถ้าเขาทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะอันตรายไหมทั้งต่อตัวเขาเองแล้วต่อฝ่ายหญิงด้วยค่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นยาชานะคะที่ทำให้อึดให้ทนนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยนะคะ เนื่องจากใช้เป็นครั้งคราว ก็อาจจะไม่อันตรายนัก
อืม
แต่ถ้าใช้บ่อยเกินไปนะคะ มันก็จะติดสเปรย์ เนื่องจากว่าความรู้สึกของเรานะคะ
อืม
ก็จะรู้สึกว่าถ้าไม่มีสเปรย์ฉันจะไม่อึดไม่ทนนะคะ
<chuckles> ค่ะ
จริงๆ จริงๆสิ่งที่เป็นไปก็คือควรทำตามธรรมชาตินั่นแหละค่ะว่ามันถ้าไม่ใช้นะคะ เราได้แค่ไหนนะคะแต่ถ้ามีปัญหาจริงๆก็ตัวนี้เป็นตัวช่วยนะคะ
อืม
ดังนั้นเราดูตัวเราก่อนว่าจริงๆแล้วนะคะ
ค่ะ
ถามว่าอึดทนนานเกินไปฝ่ายหญิงชอบไหม โอ้ ถ้านานเกินไปนะคะฝ่ายหญิงก็ลำบากบางคน
ใส่หัวเหมือนกันเนาะ
ใช่ใช่ใส่หัว
ค่ะ
บางคนฝ่ายหญิงเข้าไปแล้วนะคะ ฝ่ายชายยังไม่ไปไหนเลย แล้วก็ฝ่ายหญิงก็จะเริ่มรู้สึกรำคาญ แล้วก็เริ่มเจ็บปวดละนะคะ
อืม
ดังนั้นก็ให้พอดีนะคะ อย่ามากเกินนะคะ อย่ามากเกิน อย่าน้อยเกิน และคำว่ามากเกินน้อยเกินนั้น มันอยู่แต่ละคู่นะคะ ไม่ได้แปลว่า
อืม
กี่นาทีสำหรับคู่ของเราก็ดูนะคะ ว่าคู่ของเราชอบอย่างไรนะคะ
รักคืออะไร